สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ในส่วนของ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 299 แม่ค้ามีไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ไม้โบราณไม้มีชื่อ ในกระถาง 4 นิ้ว มาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกเช่นเคย ทั้งหมดจะเป็นไม้ผ่าชิ้นนะคะ เราแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย จัดส่งด่วนให้แบบ EMS ก่อนการไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถาง แม่ค้าก็ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบโอนนะคะ คุณลูกค้าสะดวกแบบโอน มีค่าจัดส่งเหมาที่ 50 บาท กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาที่ 70 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล ก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม คุณลูกค้าที่นะคะอาจจะมีการเดินทางนะคะ ระยะทางในการไปโอนเงินห่างจากบ้านนะคะ แม่ค้าขอแนะนำให้ทำการเก็บเงินปลายทางจะสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งกว่า ส่งด่วนให้แบบ EMS นะคะ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย ในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน จะได้รับต้นไม้ 1-2 วัน ภาคใต้ก็อาจจะได้รับต้นไม้นะคะ ตั้งแต่ 3-5 วัน ยังไงหากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไป รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีเราจะทำการติดตามทวงถาม ในส่วนของสถานะนะคะ การจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน คุณลูกค้าสนใจไม้รายการไหนนะคะ จดชื่อจดราคาแจ้งมาได้ที่คุณพ่อค้าที่เบอร์ 087 611 5169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทร จะเป็นทั้งไลน์นะคะ กรณีคุณลูกค้าสะดวกทางช่องทาง Facebook จะมีในส่วนของอัญญาการ์เด้นแฟนเพจนะคะ จะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ กันได้อีกหนึ่งช่องทาง เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันที่กระถางแรกกันเลยนะคะ กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าฤาษีโกนธัญญะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะฤาษีโกนธัญญะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเศรษฐีริมนาคนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด เศรษฐีริมนาคแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีที่ได้ผ่าแล้วก็ขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ โทนสีจะเป็นสีชมพูแบบนี้ กระดูกจะเป็นสีน้ำตาลขอบเขียวนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนา ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด คุณลูกค้าสนใจก็แจ้งคุณพ่อค้านะคะ กาบชมพู แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ 60 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะเป็นหนึ่งในตับนางสงกรานต์มีชื่อว่านางรากสดเทวีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ มีความป้ายสวยๆแบบนี้ให้ดูขนาด ต้นโตล้นกระถางสี สามารถขยับไซส์ขนาดกระถางนะคะ เป็นขนาดกระถาง 8 นิ้วได้แล้ว เช่นเคย ก่อนการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถาง อย่าลืมพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะ อย่างต่ำ3วัน5วันนะคะ หรือว่าพักต้นไม้ไว้สัก1อาทิตย์นะคะ ได้ยิ่งดีเนาะ ค่อยทำการเปลี่ยนถ่ายขนาดกระถาง ดินที่ติดไปกับอัญญาบอนสีไม่ต้องแกะออกนะคะ สามารถถอดออกจากกระถาง 4 นิ้ว ลงปลูกในกระถาง 8 นิ้วได้เลย ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ดินที่เหมาะกับการปลูกบอนสีจะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ มีการผสมหน้าดินบ้างเล็กน้อยเนาะแม่ค้าขออนุญาตนะคะ จากประสบการณ์แนะนำให้ทำการปลูกผ่านดินใบก้ามปูนะคะ นางรากสดเทวีไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ ต้นโตๆยังคงจัดให้อยู่นะคะ จัดโปรให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ มาดูมุมนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าไทยนะคะ ใบจะเป็นสีชมพู กระดูกจะเป็นสีขาวนะคะ ใบดกใบหนาใบฟอร์มพุ่มเตี้ยเนาะ การใบแข็งแรงนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด รวยล้นฟ้าแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ 80 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ ผ่ามาจากรัศมีเงิน กรณีที่เขาไม่ป้าย เราจะเรียกว่านางฟ้านะคะ รัศมีเงินหรือว่าพรหมพิมาน ผ่าแล้วไม่ป้ายก็จะเรียกว่านางฟ้า แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้ะ มาดูในส่วนนะคะ กระถางนี้เนาะเป็นบอนใบกลมนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งด่าง มีชื่อว่าตุลาการนะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ จะเริ่มด่างทางหางใบมาก่อนเนาะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ โทนสีประมาณนี้ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของตุลาการ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ ในส่วนของมุมนี้นะคะ จะเป็นฉัตรธินกรเป็นบอนใบกลมนะคะ ฉัตรธินกรเนี่ยเขาจะมีจุด นะคะ นี่หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ แต่ในส่วนของตุลาการนะคะ โทนสีเขาจะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะ ไม่มีจุดขาวเนาะ ไม่มีจุดขาวจุดแดง หรือว่าไม่มีจุดภายในใบนะคะ อันนี้จะเรียกว่าตุลาการให้ที่ราคากระถางละ 80 บาท ในส่วนของนะคะฉัตรธินกรนะคะ ยิ่งโตจะมีความด่างเพิ่มแล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูขนาด ต้นไม่ได้เล็กต้นโตฟูล้นกระถางสีมากๆนะคะ ฉัตรธินกรแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 100 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูขนาด ใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ นี่เลย พรหมพิมานให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนเก่าเนาะมีชื่อว่าเก๋อจันนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเดี๋ยวยังไงแม่ค้าจะขึ้นรูปนะคะต้นโตเต็มวัยให้ดูอีกทีหนึ่ง เก๋อจันแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเทพดารานะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดให้ดูไซส์นะคะ ไซส์โตๆล้นๆกระถาง4 นิ้วเทพดารา แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ100 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ ชมพูทวีปนะคะนี่เลยให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูขนาด ชมพูทวีปแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ70 บาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นในส่วนของขุมทองนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลย ขุมทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาท ขุมทองเป็นบอนใบกลมนะคะกระดูกสีเขียวเข้ม ใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรงนะคะเขาเป็นบอนสีที่ ทิ้งใบค่อนข้างที่จะช้านะคะยิ่งโตยิ่งได้แดด สีแดงเนี่ยค่ะจะออกเป็นสีแดงเข้มๆตัดกับกระดูกสีเขียวเข้ม สวยลงตัวมากๆนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ เทพเทวฤทธิ์ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นโตล้นกระถางสีมากๆให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถาง4 นิ้ว เทพเทวฤทธิ์แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ100 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะใบกลมๆเช่นกันนะคะใบแข็งใบหนามากๆมีชื่อว่าเดือนมีนาคมนะคะ นี่ เดือนมีนาคมเนี่ยแม่ค้า ให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้ะ ในส่วนของนะคะโปรเดือนมกราคมนะคะโปรสวัสดีปีใหม่เนาะดารานพรัตน์นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ยังคงมีจำนวนให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกไปสะสมอยู่นะคะป้ายสวยทุกใบให้ที่ราคากระถางละ100 บาทนะคะ โปรประจำเดือนมกราคมนะคะดารานพรัตน์ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้ะ กระถางนี้ผ่ามาจากดารานพรัตน์นะคะดาราที่ ไม่ป้ายเราจะเรียกอีกชื่อว่าทิพวารีนะคะลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ เขาจะเป็นใบที่หนาแล้วก็แข็งแรงนะคะเป็นไม้ฟอร์มสวย นี่เลย ทิพวารีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้ะกระถางนี้นะคะจะเป็นบอนกาบเนาะมีชื่อว่าพญามุจรินนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วให้ดูไซส์ให้ดูขนาด พญามุจลินแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ120 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าปราสาททองนะคะ ให้ดูโทนสีให้ดูเส้นกระดูก ยิ่งโตเต็มที่โตเต็มวัยเนี่ยใบเขาจะยิ่งออกสีแดงเข้มตัดกับกระดูกสีขาวๆแบบนี้นะคะ สวยลงตัวมากๆปราสาททองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนกาบนะคะมีชื่อว่ามณีเมขลาให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด โทนสีจะออกเป็นสีแดงใบมันเงาแบบนี้เลย มณีเมขลาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นหนึ่งในตับเรือพระที่นั่งนะคะ มีชื่อว่าเรือวาสุกลี ลักษณะโทนสีจะออกเป็นสีชมพูนะคะใบดกใบหนา เป็นบอนที่ทิ้งใบยากมากๆนะคะให้ดูขนาด นี่เลยวาสุกลีแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะเป็นบอนกาบมีแข้งโทนสีชมพูกระดูกจะเป็นสีชมพูเข้มๆมีชื่อว่าบานชื่นนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้บานชื่นให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ มาดูมุมนี้นะคะมีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ นี่เลย ด่างทุกต้นนะคะด่างสวยๆฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเนาะ เป็นบอนที่นะคะ ชอบแดดจัด แดดจัดนี้ไม่ใช่แดดร้อยนะคะ นี่เลย แม่ค้ายังมีโปรให้อยู่ที่ราคากระถางละ35 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ35 บาท3กระถาง100 3กระถาง100ก็เช่นเคยนะคะรวมกันได้ในหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรประจำเดือนมกรานะคะโปรสวัสดีปีใหม่กระบี่นายร้อยในราคา35 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะเป็นโทนสี แดงอมส้มแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆยิ่งโตจะยิ่งสวยมีชื่อว่า รัตนมณีนะคะ ให้ดูโทนสีนะคะ ให้ดูขนาดเนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกัน รัตนมณีแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของสิริโชคนะคะ ให้ดูเป็นบอนกัด สีที่โชว์กระดูกได้อย่างสวยงามมากๆนะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนใบเงามากๆโทนสีเข้มๆแบบนี้ มีชื่อว่ารัตนบุรีนะคะให้ดูไซส์ สำหรับสายเข้มๆนะคะ ให้ดูเส้นกระดูกให้ดูความเงา แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรพันล้านนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูขนาด ให้ที่ราคา35 บาท 3 กระถาง100นะคะสำหรับเพชรพันล้านจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเจ้าจักรพรรดินะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูขนาด ต้นโตโตล้นๆนะคะล้นกระถางสี่ฟูเต็มกระถางสี่นะคะโตมากแล้วเนาะ เจ้าจักรพรรดิไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นในส่วนของแม่ปลาบู่ทอง นะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเดี๋ยวแม่ค้ายกให้ดูขนาดนะคะ นี่ แม่ปลาบู่ทองนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทนะคะ สำหรับปลาบู่ทองจ้ะ โซนนี้จะเป็นสายหวานนะคะสีชมพูเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ใบจะดกใบจะหนานะคะต้นเขาจะไม่ยืดไม่สูงเนาะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ มีชื่อว่าวิมานชมพู โทนสีหวานมากๆนะคะ นี่เลยใส่นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแววมยุรานะคะ กำลังกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะ แววมยุรานะคะให้ที่ราคากระถางละ50 บาท ให้ดูหน้าไม้นะคะ นี่เลยให้ดูขนาด กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ แววมยุราในราคากระถางละ50 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของยักษ์ปักหลันนะคะยักษ์ปักหลันเขาจะเป็นบอนป้ายนะคะ มีความป้ายแล้วเนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ โซนนี้จะเป็นหนุมานประสานกายสายลุ้นนะคะเนื่องจากว่า เรามีต้นแม่พันธุ์นะคะเกินร้อย เราก็จะมีผ่าหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะกรณีไม้ด่างไม้ป้าย เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะผ่าได้100 ชิ้น อาจจะมีด่างมีป้ายแค่ 50% นะคะที่เหลือก็จะเป็นสายลุ้นไปนะคะเป็น ธรรมดาเป็นปกตินะคะของสวนที่ ทำบอนสีนะคะกรณีผ่าที่เป็นไม้ด่างหรือว่าไม้ป้ายก็จะได้สายลุ้นๆนะคะ นำมาแบ่งปันนำมาจำหน่ายอยู่เรื่อยๆนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ดูนะคะ ให้ดูขนาด ต้นโตมากนะคะ ไม่ป้ายเขาก็สวยนะคะเขาจะเป็นบอนที่ทิ้งใบค่อนข้างจะยากทิ้งใบช้ามากๆโทนสีจะเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะคะสายลุ้นเนาะ ให้ที่ราคากระถางละ35 บาทจ้ะ กรณีที่ประสานกายนะคะป้ายแล้วมีเหลือไม่เยอะนะคะ รุ่นใหม่นี้ยังไม่ได้ทำการปลูกลงกระถางเลยนะคะคุณลูกค้าที่ตามหาแล้วก็ยังคงสะสมอยู่นะคะ ป้ายแบบนี้มีโปรประจำเดือนมกรานะคะให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะใบกลมใบแข็งใบหนาให้ดูไซส์ให้ดูขนาดวันพฤหัสบดีนะคะเป็นหนึ่งในตับวันเนาะ ตับวันนี้เขาจะมีเอกลักษณ์นะคะเขาจะเป็นบอนใบกลม ให้ที่ราคากระถางละ70 บาทจ้ะ ในส่วนของนางสวาหะนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วเป็นบอนที่แม่ค้าชอบมากๆนะคะโทนสีจะเป็นสี แดงอมน้ำตาลนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเขาจะสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะคะนางสวาหะเป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหนึ่งในตับวันนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด น่าจะมีหัวแล้วล่ะนะคะดูจากลำต้น นี่เลย กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะโทนสีแดงอย่างเงี้ยจะกระจายทั่วใบนะคะ มีชื่อว่าวันศุกร์นะคะ คุณลูกค้าที่เกิดวันศุกร์วันเสาร์นะคะวันพฤหัสบดีวันจันทร์ ก็มีให้สะสมนะคะในส่วนของวันอังคาร แม่ค้ายังไม่ได้ผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะในส่วนของวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะยังไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะคะแม่ค้าเกิดวันอาทิตย์ก็ยังรออยู่เช่นกันนะคะ กระถางนี้เป็นวันศุกร์ให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรไพรี โทนสีก็จะออกน้ำตาลอมส้มนะคะให้ดูกระดูกนี่สีแดงส้มมากๆนะคะลักษณะบอนใบมันเงาแล้วก็ ใบแข็งใบหนานะคะ นี่ เพชรไพรีแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ50 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าสาวนะคะ มีความป้ายประมาณนี้เนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ต้นโตล้นกระถางสี เจ้าสาวแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ80 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นสี แดงอมส้มนะคะ สีสวยมากๆ ยิ่งถ้าปลูกเป็นฟอร์มกอเนี่ย เขาจะยิ่งสวยลักษณะใบเขาจะแข็งแล้วก็หนานะคะแม่ค้าผ่า แม่ค้าถ่ายให้ดูภาพรวมนะคะ เวลาเขาอยู่ด้วยกัน โทนสีเขาจะสวยแล้วก็เด่นนะคะ มีชื่อว่าสำเภาทอง นะคะ นี่เลย ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูโทนสีให้ดูขนาด ต้นโตมากๆสำเภาทองแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ แม่ค้าก็มีเลี้ยงนอกตู้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างที่บอก ไม้ส่วนใหญ่ของทางอัญญาบอนสี ถ้าเป็นต้นแม่พันธุ์เนี่ย 100% เลย จะอยู่นอกตู้นะคะ ไม่ได้รองน้ำไว้ด้วยนะคะ ใส่กระถาง ตั้งไว้เนาะเพียงพรมน้ำนะคะ 3-4 วันพรมน้ำให้ทีนึงนะคะสำเภาทองแม่ค้าอยากให้เห็นภาพรวม โทนสีของเขาจะสวยมากๆนะคะ ใบจะแข็งแล้วก็หนา ประมาณนี้นะคะ กระถางละ60 บาทจ้ะ ในส่วนของหงดารุณนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว แม่ค้ายังคงมีจำหน่ายนะคะ ในราคากระถางละ100 บาทจ้ะ หน้าไม้นะคะ กัดสีมาแล้วประมาณนี้เลย ให้ดูขนาดนะคะนี่ หงดารุณให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นบอนใบ กลมนะคะ ใบกลมใบแข็งใบหนา มีชื่อว่าเรียกทรัพย์ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด เรียกทรัพย์ให้ที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ มุมนี้จะเป็นตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแกก้านดำเนาะเริ่มนะคะ นี่ ให้ดูไซส์นะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดนะคะ ต้นไม่ได้เล็กนะคะ ล้นฟู กระถางสีมากๆแล้วนะคะ ตุ๊กแกก้านดำ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า มาดูมุมนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของแดนคูณทอง เป็นไม้โทนเหลืองนะคะ เป็นหนึ่งใน บอนสีของรังบึงแก่นนครนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูนะคะ จุดแดงลึกๆกระจายทั่วใบแบบนี้ให้ดูขนาด แดนคูณทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ มุมนี้นะคะจะเป็นในส่วนของทรัพย์เศรษฐีนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ทรัพย์เศรษฐี แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ มุมนี้ลักษณะนะคะใบจะเป็นรูปหัวใจใบแข็งใบหนากระดูก สีเขียวเข้มนะคะมีจุดแดงแบบนี้เนาะ นี่เลยใบแข็งใบหนามากๆนะคะ มีชื่อว่าออมนาค ยิ่งปลูกเป็นฟอร์มกอเขาจะยิ่งสวย นะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูขนาด ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของออมนาค แม่ค้าขอราคาที่กระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของโพแก้วนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วโพแก้วแม่ค้าขอราคาที่กระถางละ70 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะพันท้ายนรสิงห์ พันท้ายนรสิงห์ของทางอัญญาบอนสีนะคะลักษณะจะเป็นบอน ใบรูปหัวใจกระดูกสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะพอดีแม่ค้าชอบทรงใบแบบนี้เนาะบางสวนที่คุณลูกค้าเห็นนะคะก็จะเป็นลักษณะของ พันท้ายนรสิงห์เป็นบอนใบยาวนะคะส่วนตรงนั้นแม่ค้าไม่ได้เก็บขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะแม่ค้าเก็บในส่วนของ ใบป้อมๆเป็นรูปหัวใจนะคะทรงสวยๆฟอร์มสวยๆใบดกใบหนานะคะพันท้ายนรสิงห์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนกาบมีแข้งเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์มีชื่อว่าหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนเนี่ยมีจำนวนไม่มากนะคะตามท้องตลาดเนาะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูขนาด ยิ่งโตใบจะยิ่งกลมกระดูกจะยิ่งเข้มแล้วก็ชัด หลวงปู่แหวนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะลักษณะเป็นบอนใบกลมเช่นกันนะคะเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์ มีชื่อว่าหลวงปู่หิน หลวงปู่หินนะคะก็เป็นบอนที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยเช่นกันให้ดูหน้าไม้นะคะสะดือเริ่มแดงมาแล้ว โตเต็มที่โตเต็มวัยเขาจะยิ่งสวยมากๆนะคะลักษณะใบเป็นบอนใบกลมเนาะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้หลวงปู่หินแม่ค้าขอราคาที่ กระถางละ90 บาทจ้ะ ในส่วนของปีกกินรีนะคะกระถางละ50 บาท ยังคงมีจำนวนให้อยู่นะคะสนใจก็แจ้งมาได้ที่คุณพ่อค้า นำไปปลูกเป็นฟอร์มกอนี้เขาจะยิ่งสวยมากๆนะคะ กำลังกัดสีกัดลายนะคะลวดลายเส้นสายของเขาเริ่มคมแล้วก็เข้มขึ้นแล้วนะคะ ปีกกินรีกระถางละ50 บาทจ้ะ ในส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นราหูอมจันทร์นะคะราหูอมจันทร์เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว โตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะนี่หูใต้ใบเขากำลังมานะคะ นี่เสน่ห์ของเขาคือ นอกจากว่าจะสีสวยนะคะยังมีหูใต้ใบด้วยนะคะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นบอนใบกลมเช่นกันเป็นหนึ่งในตับวันนะคะ ให้ดูโทนสีให้ดูขนาด มีชื่อว่าวันเสาร์ในส่วนของวันเสาร์นะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้า ก่อนไปดูไม้สายพันธุ์อื่นนะคะแม่ค้าก็พาแวะมาดูไซส์ตั้งแม่นะคะของ วันอังคารนะคะ เดี๋ยวยังไง ประมาณนะคะ ปลายหรือว่ากลางๆเดือนกุมภาแม่ค้าจะผ่าวันอังคารอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้คือ ตั้งแม่ในรุ่นถัดไปยังมี จำนวนน้อยนะคะในท้องตลาดและทางของอัญญาบอนสีเองก็ยังไม่มีจำนวนพร้อมจำหน่าย
ในส่วนของกระถางนี้นะคะ จะเป็นบอนโชว์กระดูก มีชื่อว่าขุนสุภานะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเส้นกระดูกนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขุนสุภา แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า
ในส่วนของ EP นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสนใจไม้รายการไหนที่ แม่ค้าอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะคะก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมนะคะกันเข้ามาได้เนาะ ยังไงก็ช่วงนี้นะคะ ประมาณ 22-23 นี่อากาศก็จะเปลี่ยนอีกรอบนึงนะคะก็เห็นว่าอากาศจะนะคะลดลงอยู่ราวๆนะคะเกือบ10 องศานะคะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ 22-23 จะมีทั้ง ลมมีทั้งฝนนะคะอากาศก็จะลดลงด้วยยังไงก็ ดูแลนะคะในส่วนของทรัพย์สินหรือว่านะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ไว้เจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีใน EP หน้าลูกค้าใหม่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ส่วนอัญญาบอนสีด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีจ้ะ